เอาละครับเรื่องของการเป็นโรคคอมพิวเตอร์ซินโดรมนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวอย่างคุณตุ๊กตาของเราเนี่ยแต่ว่าหลายๆคนต้องบอกว่าส่วนใหญ่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคไอทีกันหมดแล้วเล่นคอมพิวเตอร์กันทั้งวี่ทั้งวันทำงานบ้างนะครับหรือว่าบางทีใช้เล่นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆบ้างนะฮะและแน่นอนว่าโรคคอมพิวเตอร์ซินโดรมมันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นวันนี้การตอกแคะเส้นจัดกระดูกรักษาโรคนี้ได้อย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นยังไงวันนี้เรามี ผู้ที่จะมารับรักษาอาการรวมถึงคนที่มาแก้อาการอย่างแน่นอนนะฮะคุณหมออ้นนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ผู้ที่มาเข้ารับบริการของเรานะครับคือคุณตุ๊ก
คุณปันสุนินนั่นเองนะคะ จันทาแสงงาม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณตุ๊กเหมือนกันเลย
คุณตุ๊ก อันนี้คุณตุ๊ก อันนี้คุณตุ๊กแกค่ะ
เออนะ
<laughs> ถามก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยทำงานอะไรคะคุณตุ๊ก
อ๋อรับราชการค่ะอยู่กระทรวงการคลังค่ะ
อ้าว
เป็นนักวิชาการแล้วก็
เรื่องของเงินเงินทองทองนี่ได้เลย
<laughs> เงินของคนอื่นเขา
เครียดเลยใช่ไหมคะ
<laughs> แต่อย่างไรก็ตามแสดงว่า ต้องมีการใช้คอมพิวเตอร์เยอะอย่างแน่นอนใช้ทำอะไรบ้างครับวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็พิมพ์งานสรุปข้อมูลอะไรพวกเนี้ยค่ะต้องใช้ตั้งแต่เช้ายันเย็น
ครับ มีเล่น Facebook อะไรบ้างหรือเปล่า
เฟซบุ๊กไปเล่นที่บ้านค่ะเดี๋ยว
เล่นที่บ้านนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เผื่อเจ้านายดูอยู่อย่าบอกว่าเล่นในเวลาทำงานนะ
เขาไม่เล่น Facebook ในที่ทำงาน
<laughs> ใช่
แม้ว่าจริงๆ
ไม่ได้
ใช่ใช่
จะเปิดหน้าต่างเล็กๆเอาไว้ก็ตามใช่ไหม
โอ้
ใช่ใช่
แต่เฉลี่ยเลยวันหนึ่งใช้คอมพิวเตอร์เยอะสักกี่ชั่วโมง
ก็ไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ9 โมงถึงเที่ยง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงบ่ายอะค่ะจนถึงเลิกงาน
โอ้ก็เยอะมาก
16 จุด
มันก็จะ
นะ
ใช่
มีอาการเกร็งเหรอคะหรือว่ายังไงคะเวลาที่
ใช่ค่ะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะอยู่บนโต๊ะแล้วก็คีย์บอร์ดก็อยู่บนโต๊ะมันจะไม่มีลิ้นชักข้างล่างเราก็
อืม
ค่ะ
ต้องจะยกไหล่ตลอดนะคะ
ครับ
ยกเหมือนยกพิมพ์อย่างนี้ใช่
อะอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ไหมคะ
ยกไหล่ตลือด
ม
แล้วมันเกิด
ใช่ค่ะ
ความรู้สึก
ปวด
ปวดตอนไหนแล้วนานแค่ไหนกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเราเป็น โรคนี้
คอมพิวเตอร์ซินโดรม
ก็ตอนแรกนึกว่ามันเมื่อยเฉยๆอะค่ะ
คอมพิวเตอร์ซินโดรม ก็ไปนวด
ก็ไปนวดนวดทุกอาทิตย์
หายไหม
ก็ทุกอาทิตย์อะค่ะ เป็นแล้วก็ไปนวดนวดแล้วก็เป็นต่ออะไรเงี้ยเพราะเราจะใช้ตลอด
คือตอนนวดเนี่ย ก็สบายดีรู้สึกดีผ่อนคลายแต่มันไม่หาย
ใช่ค่ะพอกลับมามันก็ เหมือนเดิม <laughs> ใช่มันไม่
อาการมัน
อืม
หาย
ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่
ใช่
ครบ
า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็
เกิดอะไรขึ้นคะ
คือมันยกแขนไม่ขึ้น
อ้าวคนเราก็นวดทุก
อืม
คือ
เดี๋ยวนะสงสัยคำว่ายกแขนไม่ขึ้นเนี่ยยก
อาทิตย์อะ
คือมันยกไม่สุดค่ะยกไม่สุดยก
ประมาณยังไงอะ อย่างเงี้ยได้แค่นี้
ได้เจ็บเจ็บค่ะ
ที่เหลืออาจจะเจ็บแล้ว
ใช่ใช่ค่ะมันยกไม่สุด
อืม
แล้วก็มันจะตึง
ทั้งที่เราก็นวดทุกอาทิตย์เหรอคะพี่ตุ๊ก
ใช่ค่ะคืออาจจะแบบว่า กดอาจจะไม่ลงถึงเส้นมันก็ได้อะไรเงี้ยคือ
เออ
อ
ผ่อนคลายเฉยๆ
ื ม
ค่ะเอาแล้วพี่ตุ๊กมาเจอคุณหมออ้นได้ไง
อะไรประมาณเนี้ย อ๋อคุณหมอเป็นอาจารย์ของเพื่อนคือเพื่อนน่ะเป็นหมออยู่ที่เนเธอร์แลนด์
ค่ะ
แล้วเขามาเรียนกับอาจารย์อ้น
อืม
อู
ครั้บ
อาจารย์อ้นนี่ลูกศิษย์เยอะเนาะ
แล้วก็เพื่อนก็ไป อยู่ที่นู่น
ไม่เบาเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ลูกศิษย์อยู่ทั่วโลกเลยเหมือนกันนะ
<laughs> ทั่วโลก
อืม
ยังไม่ทั่ว
<laughs> ครับมาที่พี่ตุ๊กของเราต่อ
เริ่มมี
ค่ะ
ลูกเพื่อนเป็นลูกศิษย์ของคุณหมออ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยแนะนำให้
ก็พอดีเพื่อนเขามาเรียนกับหมออ้นแล้วที่เขาก็กลับไปทำงานที่นู่นแล้วที่เขาก็พอดีช่วงเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านู้นเขากลับมาเรียนเพิ่มเติมอะค่ะ
ครับ คนที่เราเจอหรือเปล่า
คนไม่
อันนั้นพี่สาวเขา
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม
ค่ะ นั่นแหละก็เลยก็ได้รู้จักอาจารย์พอดีคลินิกอาจารย์อยู่ใกล้ๆบ้านห่างกันแค่2
ก็
กิโล
อ
2
ืม
ก็เลย
กิโลเท่านั้นเลยคิดว่าเอ๊ะไหนๆก็ปกติไปนวดที่อื่นอาจจะไกลกว่านี้ก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังนวดมาได้ตั้งนานยังไงลองไปที่คุณหมออ้นหน่อยพอลองเป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะคือตอกนี่มันจะลงลึกกว่า
รู้สึกได้เลย
ค่ะรู้สึกว่าถึงข้างในอ่ะ
อ่า
แล้วรักษานานไหมคะกว่าเราจะรู้สึกว่าแขนเรายกได้เป็นปกติแล้ว
ก็ครั้งแรกก็
ยกได้เลย
ยกได้เลย
ยกได้เลยเหรอ
อุ้ยจริงอ่ะ
เดี๋ยวทั้งที่ก่อนหน้านี้นวด แบบอื่นๆมาโดยตลอดไม่เคยยกได้แต่พอนวดคุณหมออ้นครั้งเดียวได้เลย
นวด
คิดว่าคุณหมออ้นเล่นของไหมคะ
โอ้โห
เล่นของมั้งอาจารย์เล่นของไหมคะ
นะฮะคุณหมออ้นเล่นของอะไรหรือเปล่า
<laughs> คุณหมออ้นรักษายังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราสาธิตในรายการ
เนี่ย
สาธิต
นะครับ
ให้อาจารย์สาธิตดี
สาธิต
มาสาธิตกันดีกว่านะครับ
กว่า
ค่ะ
ครับ
ว่าการนวด
เชิญนอนเชิญนอน
ยังไงถึงจะรักษาโรคคอมพิวเตอร์
อย่า
เอา
ซินโด
ให้พี่ตุ๊ก
ไมค์ไปด้วย
รมได้โดยที่
นอนค่ะนอนเลย
ครั้งเดียวคุณผู้ชมอาการดีขึ้นชัดเจนนะฮะ
จะถือไมค์
ค่ะ
ปกติเราจะได้ยิน คุณหมออ้นเราจะถามบ่อยๆว่าต้องนวดกี่ครั้ง
นอนเป็นตรงไหนเป็นไหน
คว่ำหรือหงายคะ
ไหล
ไหล่อะต้องคว่ำ
ไหลแขน
อ่า
นอนคว่ำนะครับ
จริงๆหนูก็เป็นนะคะหมออ้นเนี่ยหนูปวดมากเลยหมออ้นไม่คิดจะนวดหนูบ้างเลยเหรอะคะหนูเป็น
พอดี
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเป็น
อันนี้เขาเป็นอะไรคอมพิวเตอร์ซินโดรมของหนูเป็นขับรถซินโดรม
อ่า
อาทิตย์พุธ
ขับรถซินโดรม
สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าไม่มาค่ะหมออ้น
อ่า เดี๋ยวพี่ตุ๊กหันหน้าไปทางนั้นแหละครับ
ทางกล้องนะครับ
อ่า
โทษนะครับ
นี่คือคุณหมอใช้การตอกรักษานะคะคุณผู้ชมซึ่งอันเนี้ย
ครับเราก็คลายก่อนนะครับ
คลายก่อน
อ่า
อุปกรณ์การคลายแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยที่เลือกมาให้มันเหมาะกับช่วงหลังโดยเฉพาะหรือเปล่า
ใช่ครับ
มันจะเข้ากับเขาเรียกอะไรคะกระร่องของกระดูกหลังเหรอคะหรือว่าเรียก
อ่า
ร่องของกล้ามเนื้อ
อืม
อืม
เพื่อหลีกเลี่ยง กระดูกสันหลัง
ครับ
เราก็ทำโค้งประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อ หลบ
หลบช่วงแกนกลางกระดูกของกระดูกใช่ไหมฮะ
ครับผมไม่ให้เกิดอันตราย
อ่า ครับผมื
อ ม
แต่วันนี้บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าคุณหมออ้นของเรามีอาการบาดเจ็บที่มืออยู่เล็กน้อยนะ
ใช่
มันโดน
ครับจากการโดนน้องแมว
น้องแมวที่บ้านกัด
กัด
แมวกัดเป็นแมวที่เป็นสัตว์หรือว่าแมวที่เป็นคนคะคุณหมออ้น
แมว แมวเป็นสัตว์สิครับแมว
อ่า
ก็เพื่อนหนูก็ชื่อแมวอ่ะเพื่อนหนูเป็นพริตตี้ชื่อแมวเออ
เออ เพื่อนคุณไปข่วนมือคุณหมออย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่แต่ฉันไม่ใช่อาจจะคนละแมวไง
ก็
อ่
คะ
ถ้าแมวเป็นคนไม่กัดมือครับ
า นะครับก็
กัดอะไรอะคุณหมออ้น
แต่ตอนนี้วันนี้คุณหมอบอกว่าคุณหมอลุยได้แล้วเพราะมือที่บวมอยู่หายไปเยอะละ
ครับยุบไปเยอะ
ใช่ยุบไปเยอะแล้ว
นะฮะ ถ้าก่อนหน้านี้ที่จะบวมเป่งเลยคุณตุ๊ก
ตรงนี้นะ
ตรงนี้มีอาการไหมคะ
โล่งค่ะพี่
ค่ะ
มีอาการ
นั่งนาน
ไม่ อืมเวลานั่งคือหลังมันจะแบบค่อนข้างแบบ
โอ้ย <laughs> คุณตุ๊กโอ้ยเมื่อสักครู่คือเจ็บเหรอฮะหรือว่ารู้สึก
คือรู้สึกค่ะ
นะ
รู้สึกไม่ได้เจ็บ
อ่า
ปกติเวลาที่พี่ตุ๊กไปนวดเนี่ย ที่นวดทุกอาทิตย์อะค่ะที่เพื่อให้แบบหายจากอาการเมื่อยจากโรคคอมพิวเตอร์ซินโดรมเนี่ยค่ะใช้เวลานวดนานไหมคะ
ชั่วโมงครึ่ง
อ่ะแล้วพอมานวดกับคุณหมออ้นล่ะคะ
อืมนี่
ไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงแล้วครั้งเดียวก็หายเลยเหรอ
อ่า
ก็ตอกถึงเส้นก็โอเคค่ะยกมือได้ยกแขนได้
คุณหมอ
โอ้ ทะลุ
ทะลุเส้น
แต่มันตกใจ
ปลอกหุ้มปลอกหุ้ม
ปอกหุ้มทะลุนะครับ
นะฮะ
ทะลุเลยอะ
เดี๋ยว ต้องให้คน
ดูดิแสดงว่าใช้ตอกมาหลายคนแล้วว่า
ต้องให้คุณป้าหุ้มให้ใหม่
อ่า อ่า
คนไข้หุ้มให้ครับ รักษาเขาดีขึ้นคุณป้า
ก็เลยถักให้ใช่ไหมฮะ
คอยติด ถักให้คุณป้า
น่ารัก
อืม
นพวรรณนะ
อะ
คุณตุ๊กถักเป็นนะครับอะไรพวก
ครับ
ถัก
เนี้ย
เป็นค่ะดิฉันถักเป็นถ้าดิฉันมีเวลาดิฉันถักได้หมดแหละค่ะ
เป็นไหมครับ
นะฮะ
เดี๋ยวลองขอหมอนแป๊บนึง
ขอหมอนใบนั้นที่จะฝันยำหนุน
ที่คุณตุ๊กเคยเล่นน่ะเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนั้นดิฉันเล่นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะดิฉันไม่ขอดิฉันถอย
อ๋อเหรออ๋ออีกเรื่องลองจุนใช่ไหม อ่า
ถอยออกมา
นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เราจะแคะเส้นสะบักที่มันจมอยู่นะครับ
ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย
คือ
ใช่ครับ
คนที่เป็นโรค